คุณพิภัทรจากกรุงเทพค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะไปฉีดยาแล้วเป็นยังไงคะคุณพิภัทร
ครับผม
ค่ะวันนี้มีอะไรจะถามคะเชิญเลยค่ะ
จะถาม ฉีดเข็ม3ใต้ผิวหนังนะฉีดได้ที่ไหนครับ
อืม
ฉีดได้ที่ไหนเหรอ
เพราะว่าผมแพ้วัคซีนฉีดครบ2เข็มซีโนแวค2เข็มแพ้เข้าโรงพยาบาลทั้ง2เข็มเลย
อ
อืม
ทีนี้เข็มื 3เนี่ย
ม
เขาตามให้ไปฉีดเข็ม3แต่ผมไม่กล้าไปนะ
อ
ไม่กล้า
ที่ไหนอะพี่
ืม
ไปแต่
เขาตามไปที่ไหนครับตามไม่ไปฉีดที่ไหนบางซื่อป่ะ
ตามไปฉีดที่เดิมอ่ะที่แจ้งวัฒนะ ตึกแคทอ่ะตึกแคทของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์อ่ะโรงพยาบาลจุฬาภรณ์
พี่พิพัฒน์ครับพี่ไปก่อนเถอะครับ บอกว่าสองเข็มเราแพ้มากผมขอฉีด วิธีการใต้ผิวหนังที่ว่าเนี่ยนะชั้นผิวหนัง
ผมโทรไปแล้ว
เขาไม่
เขาบอกไม่มีนโยบายฉีดใต้ผิวหนังไม่มีนโยบาย โทรไปที่จุฬาภรณ์อ่ะโทรไปแล้ว
อืม
อืม
เขาบอกไม่มีนโยบายอ่ะ
ถ้าไม่มีนโยบาย
ผมไปก่อนกลัวเสียเวลา
คืออย่างนี้ครับพี่มันมีที่ฉีดหลายฉีดนะมีหลายที่ อย่างเช่นที่ สถานีกลางบางซื่อนี้ก็ได้
อ๋อบางซื่อต้องเข้าต้องลงทะเบียนเข้าใจแล้วเข้าใจ
เออก็ต้องลงทะเบียนนะพี่อยู่นนทบุรีเหรอหรืออยู่ที่ไหนอะบ้านอ่ะ
อ๋อผมอยู่รามอินทรากรุงเทพเนี่ยรามอินทรา
อ๋อกรุงเทพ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 ก็ไปโรงพยาบาลกทมตรงรามอินทราเดี๋ยวนะ กรุงเทพโรงพยาบาลรามอินทราโรงพยาบาลกทม โน่นน่ะหนองจอกอ่ะ พี่อยู่มีนบุรีทางด้านโน้นใช่ไหมหรือเขตไหนอ่ะ
อ๋อ
อยู่เขตไหนพี่อ่ะพี่อยู่เขตไหนอ่ะ
อ๋อ อยู่เขตบางเขนรามอินทรากม.6อ่ะบางเขน
บางเขนโรงพยาบาลกทมที่ใกล้ที่สุด
ถ้าไปมีนบุรีก็สะดวกอ่ะมีนบุรีก็สะดวก
โอ้ยแต่มันไกลไปพี่ไม่ต้องไปถึงโน่นอ่ะเพราะว่าโรงพยาบาลกทมที่ใกล้ที่สุดอยู่ตรงไหนอะตรงอยู่บางเขนอยู่โซนกรุงเทพเหนือ
อืม
โรงพยาบาลกทมมาโรงพยาบาลกลางมาเนี้ยพี่มานี่ดีกว่า ไทยญี่ปุ่นดินแดงเข้าแอปพลิเคชัน QQ มา
อ๋อกีฬาเวท2ป่ะ
อืม
ถูกต้องครับเวสสองเวสสองครับเวสสองเอาว่าเรื่องของวัคซีนใต้ผิวหนังชั้นผิวหนังที่พูดกันเดี๋ยวผมหาผู้รู้มาตอบคำถามให้
กีฬาเวท 2 อ๋อ ครับ
นะหาผู้รู้มาตอบคำถามให้นะ
ไม่ผมได้ข่าวมา 3-4 ครั้งแล้วว่า ฉีดใต้ผิวหนังเนี่ยมันแพ้น้อยไม่อันตราย
อืมเข้าใจแล้วเข้าใจตรงนั้นเขา
เพราะว่าวัคซีนมันลด5 เท่าฉีดวัคซีนลด 5 เท่าไม่อันตราย
ไอ้นั้นอ่ะ โอเคตรงนั้นเข้าใจตรงกันแต่คำว่าและถ้าและที่ไหนบ้างล่ะที่ฉีดด้วยวิธีนี้นี่จะหาความ
อืม
ไม่มีอ่ะผมถามแล้วไม่มี
รู้ตรงนี้มาให้ เดี๋ยวผมถามให้เดี๋ยวผมถามผู้รู้ให้นะ
อืม
สวัสดีครับ
ครับผม